สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Jeff Jaruwat Online ความรู้โรงแรมกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะไปดูรายละเอียดแพ็กเกจรายเดือนของ LINE Official Account กันดูนะครับ ว่ามีแบบไหนเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ และสำหรับแพ็กเกจที่หนึ่งแพ็กเกจแรกเลยนะครับก็คือฟรีแพ็กเกจนะครับผมก็คือฟรีนะครับผมใน หนึ่ง เดือนนะครับผม คนที่มี LINE Official Account สามารถที่จะ broadcast ข้อความได้ หนึ่งพัน ข้อความนะครับผมในแต่ละเดือนสามารถ broadcast ฟรีได้ หนึ่งพัน ข้อความในแต่ละเดือนเลยนะครับ ผ่าน LINE Official Account ของคุณเองครับผม และแน่นอนครับ ถ้าเราใช้แพ็กเกจฟรี หนึ่งพัน ข้อความต่อเดือนเนี่ยนะครับผม สมมุติว่าธุรกิจโรงแรม รีสอร์ท หรือว่าวิลล่าของคุณนะครับผม มี follower หนึ่งพัน หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้วเนี่ยนะครับผม คุณ broadcast ไปหนึ่งครั้งนะครับผมก็คือ หนึ่งพัน ข้อความฟรีนี่ก็คือหมดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรนะ